สวัสดีครับ วันนี้มาส่งขนมจีน แซนด์วิช แล้วก็เฉาก๊วย ลูกค้าสั่งอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า สั่งอะไรกันบ้างนะจ๊ะ มาดูกันนะครับ ของที่มาส่งลูกค้ามีอะไรบ้าง อันนี้แซนด์วิช 50 ชิ้นนะครับ ถุงละ25 ชิ้นละ15 บาท นุ่มเครื่องก็ใช้เกรด A นะครับเฉาก๊วยเจลลี่ 100 ถ้วย นี่ครับเฉาก๊วยทรงเครื่อง 10 ถุง ขนมจีน น้ำยากะทิ น้ำยาป่า น้ำพริกสูตรโบราณ 15 ชุดนะครับ อย่างละ 5 ชุด นี่โอเคพอดีเต็มรถพอดีนะครับ นี่คืออันแซนด์วิชที่ลูกค้าสั่งนะครับ 50 ชิ้น ชิ้นละ 15 บาท อันนี้คือราคาส่งนะครับเฉาก๊วยเจลลี่ ถ้าสั่ง 50 ถ้วยขึ้นไป ถ้วยละ 8 บาท 100 ถ้วยก็ 800 นะครับ ขนมจีนก็ชุดละ 35 บาท 35 บาท 15 ชุดนี่ครับ โอเคขายของนิดนึงนะครับ ไม่ได้มาอวดออเดอร์ แต่ว่ากำลังจะบอกว่าลูกค้าที่ใช้บริการเราเขาสะดวกนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเอง เราจัดส่งให้ประหยัดเวลาช่วยประหยัดเวลาของลูกค้า แล้วก็คือถ้าเกิดใครต้องการของดีราคาไม่แพง อาจจะค่อนข้างถูกด้วยซ้ำไป ก็ติดต่อมาได้ลูกค้าก็เอาไปเลี้ยงหลาย ๆ งานนะครับ อย่างเช่น งานทำบุญตามวัด เลี้ยงพนักงาน หรืองานบุญใหญ่ แล้วก็หลากหลายอย่างนะครับ อย่างแซนด์วิชของเราผมเคยกิน 10 บาทนะฮะที่เขาขายกัน โอ้โหขนมปังแข็งแล้วก็ทานไปแค่เพียงครึ่งชิ้นเอง ผมก็ต้องทิ้งแล้ว ของผม 15 บาท มันจะนุ่ม เพิ่มอีก 5 บาทนุ่ม ไส้ก็ใช้แบบเกรดอย่างดีเลยนะครับชนิดแบบดีที่สุดของร้านเลยครับแล้วตัวเฉาก๊วยก็เหนียวหวานเข้มข้นแบบพอดีพอดีนะครับ ก็สะดวกครับเป็นทางเลือกนะฮะใครสนใจก็สั่งแบบนี้ได้นะครับบายบ๊ายบายครับ
ถ้าชอบกดติดตาม ฝากติดตามด้วยนะครับกดนะครับ คลิกกระดิ่งจะมีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนที่มีประโยชน์มีสาระนะครับกดแชร์ได้ครับนี่ครับ หรือกดไลค์ชอบไหนคลิปไหนรักคลิปไหนกดใช้ได้ ครับผม